ว่างไว้นี่ก่อน ขออนุญาตใส่เกิบก่อนนะครับ ใส่รองเท้า ปวดขาเนี่ยครับ ดังพระจันทร์วันเพ็ญ
โอ้ยอยากใส่เกิบมาเนี่ย
ของพี่เปา
อยากได้ ลองใส่ได้ไหม ใส่รูปก่อนแป๊บนึง จะใส่ไปไหนน่ะ
ฮะ
จะใส่ไปไหน
แปลเงิน เอา ถือไปสั่นเลย <laughs> ว้าย พี่แอดดี้ โอ้ สรุปผีสิย่านเล่าหรือเล่าสิย่านผี
ย่านผี
ฮะ <laughs> ไม่ยังอีกเนาะบัดนี้
ไปซื้อเกือบมาแต่ใส่ให้ครับเนี่ย
แว่นตารุ่นไหน
ลาซาด้าไงลูก
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
ลืมเขียนหมองไหนหมองหนึ่งบ่ หมองดัง
ไว้หน่อยสิละ เขาเรียก
โอ้ยเอาเนี่ยมาจูดออกแน่นี่
ว่าแว่นตา
พี่ออยมีอะไร
ลองหน
แว่นตา
เออนันเดมี
ล่องหน
ตัดหลายๆอันเลย
ติดไหมบอมเจ้
แม่น
จักหมื่นน่ะ
บ่ถึง 8,000 กว่าบาท
เดี๋ยว
วัดชุดแพง
จัดไหม
มีแล้ว
แพงเงินก่อนครับ มีคนติดตามผมครับ มีคนติดตาม อะไรเอา
เป็นแฟนครับ เป็นแฟนกับฟิล์มครับ
อ๋อ
ภาพหลุดทุกอย่างแล้วเกิดขึ้นจริงครับ เป็นความจริงหมดทุกอย่างครับ ภาพหลุดในไลฟ์สดที่ไหนก็ช่าง มันคือความจริงครับ
โอ้ย แพ้เงินครับผมแพ้เงิน คือจังหนาวนี่ล่ะ ได้แพ้ตังนะครับ พี่เป่า แต่งเต็มแห้ง เกาหลี ผมกับสไตล์นี้ครับ ธรรมดา
อุ้ยแคบดูมันขึ้น ภาพนี่ขึ้นชัดดีฮะ แคบแคบแคบดู เอียงขึ้นมาอีกเอียงเอียงลงอีกเอียงลงอีก เออใช่ละ
แล้วผม15เนาะ โอ้ย
ผู้ใดว่ามีผัวเนี่ย เข้ามานี่ก็บ่มีผัวดิ แม่นอยู่บ่ มวนแล้วมวนแล้ว ขอบคุณหลายๆครับ ลาขอบคุณหลายๆครับกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่
โอ้ย
กระเป๋าไหนนะครับเด้อป้ามาเลยครับพี่ ไม่ให้กระเป๋าเสียเลยครับเด้อ
เบิ่งคิวแล้ว
มันมีเสือเพื่อนมันลดราคาใส่คอนเสิร์ต
อยู่หามิติ อยู่หามิติ
พญานาคบ่ ไปเรื่อยอยู่ในน้ำแล้ว <laughs>
ไปดัด
อ่านจดหมายก็ดีบ่ซ้ำสำหรับบ่อยากมอง โอ้ยเนาะ เย็นใจ โอ้
ลอง
อะ
ลอง cover เอา จดหมายใครมีน้อยปลมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความพักเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบปากใจแนบมาสามซอ
สีจันทร์ก็ร้องได้บ่เพลงนี้
ง เ
เออ เจ้าหยังเจ้าหยัง
ฮะ
เจ้าหยัง
ยังก่อ
เจ้าหยังเจ้าขมอของตาย
แน่คงตายแน่ที่โตนแก่กระดาทวนหันกระโดน ที่เตา ก็เป็นก็เทือนก็จังเป็นเบาชูเทือนหัวอกพังดังแก่
ดังแกก
หัวอกพังดังแก่ฮะ
ดังปอกได้บ่ ดังปอกได้บ่
ดังบอกว่าได้ ต้องดัง ดังบัว
ตับ ดาวรุ่งนะครับ วันนี้ ต้นน้ำไม่อยู่นะครับ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน ไอ้ขวัญศยกุลครับ เอา ก่อยว่าแต่รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน
ฮะ
ก่อยว่าแต่รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน
<laughs> คนละเพลง
นักดนตรีขึ้นเหรอ
คล้ายๆกันเนาะ
ครับผมคลิปนี้มาสำนีนะครับพบพ่อกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official นะครับผมบ๊ายบายครับ